สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้กับพาเขาป่า หาเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้องว่าจักสิได้บ่ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะสนาม เก่าเฮานี่ล่ะค่ะสนามกอล์ฟหม้องเก่าเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งอีกว่าสิได้หรือบ่ได้ มาเด้อค่ะมาหาซอยกันเด้อจ้าผู้ใดตาดีๆมาซอยหาแหน่เด้อจ้า เนี่ยค่ะสนามก็ได้ เดี๋ยวสิแวะหาเห็ดก่อนนะพี่น้อง สิได้บ่ได้เนาะจ้ะ อ๋อฝนก็เริ่มตกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ฮ้าวตายแล้ว สิบ่เปียกซะบ่เนาะบัดนี้ ฮะฝนเริ่มตกแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตายตายตาย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย หาฮ่มก่อนเนาะพี่น้องหาเขาฮ่มก่อนเนาะ มีฮ่มบ่ นกใหญ่พี่น้องมาเอาไปลาบจ้ะ มาเอานกใหญ่ไปลาบ ฝนก็ตกนกก็เกาะไม้นี่แหละจ้ะพี่น้อง หาเห็ดจ้ะพี่น้องหาเห็ด พอจักดอกบ่เนาะ ป่าเห็ดกับป่ะ สิจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคือแห้งแห้งดอกล่ะ มีเห็ดบ่ฮะ หาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งจ้าหาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง ได้บ่ได้ก็จังว่ากันเนาะค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเอ้อเป็นเห็ดอัน เขายังก็ เอ่อ โอ้ย เห็ดเผิ้งอีหยังก่อนละพี่น้องจ้าลืมชื่อเพิ่น ไข่มุกจ้ะเห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง ดอกกำลังงามเอาได้อยู่จ้ะ เห็ดไข่มุกดอกสวยๆจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะเอาได้อยู่จ้ะ เอาไปจี้ทำตำแจ่วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้ดอกนึงแล้วจ้ะ เนี่ยค่ะป่าตรงนี้เคยเกิดเห็ดถ่านเนาะจ้ะเคยมาเก็บเห็ดถ่าน ลองไปเบิ่งมื้อนี้มันสิเกิดอีกบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะแถวป่าไม้แถวนี้ ช่วง วังเดือนที่แล้วเนี่ยจ้ะเพิ่นเกิดเห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิไปเบิ่งอีกเนาะจ้ะว่ามันสิมีเห็ดถ่านบ่ สิเกิดไปเกิดอีกบ่ หรือว่าเกิดเทื่อเดียวแล้วเลย หรือแนวใด มาเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องเราสิได้อีกบ่เนาะ นะคะแถวนี้ละเพิ่นเกิดเห็ดถ่าน เออเพียแต่ดอกเฒ่าๆดำเบิดละ เฒ่าเบิดละ ดอกอ่อนเพิ่นสิขึ้นบ่ล่ะพี่น้องจ้า เห็นบ่นี่ดอกแห้งๆเฒ่าๆเต็มเต็มไปหมดเลยนี่ ดำๆนี่เฒ่าแก่เห็นบ่พุ่นน่ะ แก่ทิ่มเบิด สิมีบ่ดอกอ่อนๆเดี๋ยวหาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หาเบิ่งหาเบิ่ง ตาดีๆ โอ้ โอ้กระรอกเพิ่นเก็บเห็ดโอ้ยบ่แม่นเห็ดถ่านติพี่น้องโอ้ยเพิ่นคาบได้เห็ดถ่านเพิ่นขึ้นต้นไม้ล่ะ อือ เดี๋ยวหาหาจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องสนามเพิ่นอยู่ข้างถนนใหญ่เนาะ รถก็สิแล่นผ่านหลายๆจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นอยู่ติดถนนใหญ่อยู่ติดหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้าน แล้วก็มีถนนใหญ่แต่สนามเพิ่นก็ อยู่นี่ล่ะค่ะหน้าหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย บรรยากาศก็ดีดีดอกจ้าออกมากับฝนตกพุ่นเด้ บ่ธรรมดาเลยจ้ะ แม่นหยังล่ะนี่ อ๋อเห็ดอันนี้ เอ่อ เห็ดเผิ่งเนยจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ก็เฒ่าๆบ่เอาเพิ่น เอาดอกเดียวก่อนเนาะพี่น้องจ้ะ ดอกนี้เอาเพิ่นไว้ก่อน ต้นผลไม้ป่านี่พี่น้องจ้ะ มันสวยงามอยู่แต่ว่ากินบ่ได้แหมพี่น้อง เป็นแต่กินแซ่บแต่กินแซ่บแต่เพิ่นกินบ่ได้เนาะ เสียดายแต่หม้องเพิ่นกินบ่ได้นี่ล่ะจ้ะ เนี่ยงามๆ แดงดีดี สวยๆ เนี่ยจ้ะ สวยงามน่าดูน่าชม สวยงามน่าดูน่าชมจ้ะพี่น้อง ไปต่อค่ะพี่น้องหายางหาเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ ได้บ่ได้ก็จังว่ากัน โอ้ยว่ามันเห็นเห็ดแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่นเห็ดบ่นี่คือจัง จังดอกอาวุโสแท้ป๊าดโธ่พี่น้อง เฮ้อเห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวานจ้ะพี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่ง ป๊าดโธ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาปกติเฮาบ่เคยพ้อแม่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาซั่นล่ะจ้ะเนี่ย อาวุโสโอเคจักหน่อยแต่เพิ่นเป็นเห็ดเผิ่งหวานเนาะจ้ะพี่น้องเอาคือเก่าจ้า อันนี้มันเห็ดหยังซั่นพี่น้อง หึ เอาเห็ดเผิ่งเนยจ้า เห็ดเผิ่งเนยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งเนยเห็ดเผิ่งเนยจ้ะ จ้า อ่ะ ได้สามสี่ดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าอันเจ้าของเพิ่นก็หลายหลาย เดี๋ยวไล่เจ้าของเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีเจ้าของแหมจ้ะ มีอีกดอกจ้ะพี่น้อง กำลังกินกำลังงาม มีอีกจ้า มีอีกจ้ะ เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่นี่นี่ นี่อีกจ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง อีกดอกจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ สามดอกสี่ดอกจ้ะ เอา อ่ะสี่ห้าดอกจ้ะพี่น้อง มีอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ มีอีกมีอีก มีอีก ดอกกำลังงามจ้ะ ดอกนี้เพิ่นอัน ทากกินเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่ นะจ๊ะ ดอกน้อยๆใหญ่ๆก็มี เนี่ยค่ะดอกน้อยๆเพิ่น กำลังงามเลยจ้ะ อีกจ้า น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ดอกเถาแล้วบ่เอาแล้วจ้ะไปต่อจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้องได้มาแล้วก็มาลอกหนังออกเนาะจ้ะเนาะ ลอกหนังออกแล้วก็สิล้างเพิ่นเด้อจ้ะบาดที่นี่ แต่มาก็ได้แกงนี่ล่ะพี่น้องจ้ะ ล้างออกแล้วตัดอัน ลอกหนังลอกหยังเพิ่นออกแล้วก็สิล้างเด้อจ้ะพี่น้องล้างแล้วแกงจ้า เอามื้อนี้ก็สิล้างเห็ดแล้วก็สิลาพี่ลาน้องก่อนเด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาไว้แค่นี้ล่ะจ้ะได้แกงนึงนี่ล่ะพี่น้องจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเด้อจ้า รอกินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ล้างแล้วก็สิเอาไว้ถ้าแกงจ้ะพี่น้องจ้ะ เอามื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปแค่นี้แล้วเด้อจ้ะเด้อ เอาล้างเห็ดก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิ แค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า